ปอนปามาไปกันนึ ทีนี้แกไม่ให้ผมนอนแต่ผมไม่เปิดให้ฮันกลับเดี๋ยวถึงพอเปิดเสร็จแล้วนายจำกลับไปห้องผมนอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวใจไม่กลับไปห้องเดี๋ยวแกพี่ได้แกลาวลง มันจัดระยำตั้งตรงคุณจันเลยเลย เฮ้เหนื่อย ถึงจูไม่บอกกับกูรู้ว่าจูแลนางเอกกันในกุฏท่านอาจารย์ไม่รู้ว่ากูไปยอบแล่อยู่ห้องคำแม่วัดแล้วแล้วทีเดียว โรย ไม่ใจกูไปยอบแล่สู้อ่าไม่ใจไปยอบแล่นั่งกูไปยอบแล่พฤติกรรมชั่วเร็วของโบสู้ว่าสู้ทำไร เนี่ยอาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงพิษเลยนะไอ้เกลือกูนี่ไงไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่แล่งกันไม่รู้เรื่อง อย่าเตียวเล่ตีหลังนะนั่งเอกในกุฏนะพอก็ตั้งห้าม เล่ในบูธอืม ตุบได้ไตเตียวเหลือเรื่องของประชาชนะก็แม่เตียวหลบรู้ จำไว้นะก้องปนันตากินอีเล่อยู่เลยกินดีเบลือเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหมพอไม่ชอบรำคาญ เออบรรดาโบลูกติดนี่ไม่เข้าใจได้สักที อ๋อในขนาดสนทนา ไอ้วาสีกาข้ามาไหว้ อาจารย์ นมัสการเจ้าหลวงพ่อ อาเจริญพรลูกดาวเรื่อง ในขณะสนทนาเดสีกาข้ามาไว้ พรวิไตไล่วัน นี่จอมควันขมุลมอง ดูแลแม่เหลือชีวิตเพียงลำพอง การวันน้องกราบหลวงตาจะเลอติดซาเลย
อาจารย์เจ้าคะ
ไปปลื้มมาเพื่อโยม
คือดาวเรืองจะเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อเจ้าค่ะ
พอดีลูกก็ความกตัญญูกตเวทิตา คือเครื่องไม้ของคนดี
ค่ะ
เหตุถึงแม่เธอใบดีลูก
ค่ะ
หลังจากพ่อเธอเสียชีวิต พ่อก็สงสาร หาใหญ่เตือนลูกนะ
ค่ะ ตอนนี้ลำบากมากจะหลวงพ่อ
โอ้ เดี๋ยวถึงแม่เธอนี่ได้พ่อเอิญแล้วลูก อ่านนอนนอนนอน มันจะได้กัน กูตามในท่านาแต่พวกเรามันไปพงซาตอนไหนไอ้คู่มือ ช่วยคนบ้านเดียวกันเลยว้า ปลาตันจะไม่เว้ย
ตอนนี้แม่มีแฟนใหม่แล้วจะยาย
ฮอนี่เติร์ดได้พอเลี้ยงเลยลูก
ค่ะ
ทำงานดีไหม
ไม่ ลูกต้องทำงานหาเงินทุกวัน ต้องไปหาผักมาขายลูกลำบากมากจะหลวงตา
แม่เอ้ยแม่ลำบากลูก
ติดเหล้างอมแงมเล่นแต่การพนัน ไม่ทำอะไรเลยจ้ะหลวงพ่อ
เป็นบาปเป็นกรรม เป็นเวร ตูดแต่หลังบ้าน พอนี่ตูดเป็นบาปเป็นเวรเวลาห้องไม่เหลือก เอ้เหนื่อยคนที่ตูดเวรกรรมเวลาห้องไม่เหลือกไม่แล
วันนี้หนูจะมาที่นี่ก็เลยเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อทุกวันพระจ้ะหลวงพ่อ
ก็ดีลูกความกตัญญูนะ
ค่ะ
น่าสงสารเว้ย พ่อ พ่อ จอยเอาลูกไปไหม เอาลูกไปไหม โอ้แม่เลี้ยงคนด้วย แม่ปั้นปลากันเลย